สวัสดีวันนี้จะมาเล่นเกมเตาถังเตาหุ่นยนต์หลังจากไม่ได้เล่นมา ปีหนึ่ง เดี๋ยวประกอบหุ่นอีกตัวก่อน แป๊บหนึ่ง เอาคนกลับมาแล้วชิ้นส่วนไม่พอ งั้นไปลุยกันเลย พัง พังไป มันก็ไปว่า อยู่ข้างหน้าอย่างนี้เหรอ เอานี่ไปกินของขวาน งับกัน เอาโดนมา เตาปฏิกรณ์อยู่ เอานี่ไปกิน ลูกซองไป เอานี่ไปตู้ ตาย อันนี้ไปกินเลยเซอร์บีม ไม่ ใช้อาวุธอะไร ยังเหลืออีกอันหนึ่งทุกคน ปล่อยโดน เอาเลเซอร์ไปกิน มานี่เลย คือ เอาไม่เอา อาวุธนี่ต้องใช้ ก็ ตายแน่เลย ไม่เป็นไรมีอันนี้อยู่ นะเอาตรงนี้ก่อน เอานี่ไปกิน มาแค่นี้ไม่รู้แล้ว เล่นอย่างนี้ใช่ไหม มานี่ เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน แต่เราต้องเลือดก่อน เอานี่ไปกิน โอ้ จัดการทุกคน โดนขึ้นมา โอ้ยไฟฟ้าหมดแล้ว จัดการ กระทืบ ทุกคน คุณจะสู้ไหวไหม เรามีตัวหนึ่ง คนมันจะแพ้อีกแล้ว
ปิดไฟทางหน้าบ้าน
แพ้
คุยทางนี้หน่อย
งั้นเล่น multiplayer แล้วกัน ไปเลย ไอตัวนี้ เอานี่ไปกิน แพ้นี่ ทุกคนงั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้บ๊ายบาย